สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 หลังจากที่ภาพรวมของสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสลดความตึงเครียด แต่ยังคงยืดเยื้อต่อเนื่อง ตลาดจึงให้ความสำคัญลดลง เนื่องจากมองว่าไม่น่าจะเป็นผลกระทบต่อการขนส่งน้ำมัน และคาดว่าจะไม่ลุกลามออกมานอกภูมิภาค อย่างไรก็ดี ราคาทองคำยังมีคงแรงเทขายเข้ามาในตลาดอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ราคาทองคำร่วงลงมาจากระดับ 1,990 เหรียญ โดยมาปิดที่บริเวณ 1,977 เหรียญ โดยปริมาณซื้อขาย Gold Online Future อยู่ที่ 59,863 คู่สัญญา ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ซื้อเข้า 4.33 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 867.57 ตัน ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 105.07 จุด และทำจุดสูงสุดที่ระดับ 105.29 จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ 105.26 จุด โดยเช้านี้อยู่ที่ 105.35 จุด ขณะที่ถ้อยแถลงของประธานเฟดในสาขาต่างๆ ยังออกมาไม่ชัดเจนเท่าไหร่นัก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในระยะสั้นเริ่มเข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาลงจากการปรับฐาน โดยราคาทองคำหลุดระดับ 1,980 เหรียญลงมา ดังนั้นจึงแนะนำให้นักลงทุนระมัดระวังการกลับทิศทางในระยะกลางและระยะยาว ซึ่งหากวิเคราะห์จากในช่วงสงครามยูเครนที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ราคาทองคำมีโอกาสกลับลงไปที่ระดับ 1,900 เหรียญได้ สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ 1,950 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,990 เหรียญ สำหรับแนวรับที่ 1 วันนี้นะคะ 1,950 เหรียญ ส่วนแนวรับที่ 2 1,940 เหรียญ ส่วนแนวต้านต้านที่ 1 1,990 เหรียญ ต้านที่ 2 2,000 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ